บรรยากาศดีมาก อันนี้คือที่ปั่นจักรยาน
เมื่อวานมากินร้านนี้
อันเนี้ยลองบอร์ดได้ด้วย
ลง ลงไป ไอสัตว์จะดีอยู่แล้ว
ก็เหนื่อยครับ
A few moments later.
วันนี้เรากลับบ้านกัน เท่านี้ก่อน
บาย บาย ไม่ไหวแล้วครับโคตรเหนื่อย ใครรู้ช่วยบอกผมทีครับ ลูกนี้มันคือลูกอะไร ที่เขาชอบปลูกต้นไม้อะอันนี้ผลสดของมัน
ช่วงเกษตร
ช่วงเกษตรอินทรีย์ อยากรู้อยากรู้
มีใครรู้บอกไว้ในคอมเมนต์นะครับ
ใช่ ไม่เออปลูกแต่ไม่รู้มันคือต้นอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน ใครรู้ช่วยบอกทีนะครับ ใต้คอมเมนต์
ทิ้งไปในคอมเมนต์นะครับ
ใต้คอมเมนต์เลย
<laughs>